เดี๋ยวลองช่องนี้ดูครับ มันตับมินินะครับผม ลองตีดู มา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 แล้ว มาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่ต้องส่งเลย วิ่งออกมาจากชายตลิ่งนะครับ กัดเลย ไม้เดียวเลย ขอเป็นปลาช่อนนะครับ กัดมันตับมินินะครับผม ไซส์สวยเลย สี่ห้าขีดมีอ่ะตัวเนี้ย โอ้ปลายังสวยอ่ะ ติดใต้คางนะครับ ก็คือสภาพหมายก็อย่างนี้เลยครับ ตามนี้เลยร่องสวนยูคา ก็คือผมตีไปแล้วเหยื่อมันติดอยู่กิ่งไม้นะครับ ผมก็เคาะเคาะเขย่าเขย่าดึงมั่งเขย่ามั่ง มันหลุดได้เนี่ยมันวิ่งออกมาจากกอหญ้าพอดี ตามมากัดรอบแรกไม่โดน แล้วไปจุ๊บเอาใต้น้ำอีกทีหนึ่ง ผมก็สวนเลย โอเคครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยครับ มันตับมินินะครับ เหยื่อน้าเจ๋ง สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวลุยต่อครับ ของเล่นปลาช่อน มันตับมินิ กัดเป็นโดน เล็กใหญ่เก็บหมด สุดยอดครับผม